สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็น
เป็นห้องศึกษาห้อง
พี่ดำ
อะ
ห้องเนี้ย ตรงบันไดมีประวัติมีประวัติศาสตร์พี่ดำยังไงบ้าง
บันไดนู้นบันไดนู้น มีมีผมนับไปนะหนึ่งสองสามสี่ห้องที่ห้าเนี่ยเมื่อก่อนเป็นห้อง
เออ
มันเป็นห้องแอร์
เออ
ที่ในชีวิตเนี่ยอยากนอนห้องแอร์
ห้องพระครู
ห้องพระครูก่อนแล้วมีห้องแบบเป็นสุขศึกษาห้องพลาน
อ่า
ห้องห้องพยาบาลอย่างเงี้ย
เออ
มีแอร์
เออ
ทีก็ปรึกษาพระโลงเขาว่า มาปรึกษา นักการเนี่ย ลุงครับในชีวิตผมเนี่ยอยากนอนห้องแอร์สักหน่อย คุณลุงบอกว่าแล้วจะไปบอกใครนะ ผมชี้ ห้องนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมขอขอนอนทุกคืนเลย เพราะนั้น
เพราะเดินบ้านอยู่ไกลไง
อยู่ไกล
แล้วกลับบ้านยาก
บ้านอยู่ไกลอยู่ไกล
กลับบ้านยากมาก
ยากยากก็เลยใช่ใช่ก็เลยเนี่ยเนี่ยมานอนอาศัยนอนห้องห้องที่ตึกยาวเลยแต่ไม่เคยกลัวผีนะ
เด็กสาขลาเนี่ย
อยู่ในโรงเรียนเนี่ยผมนอนในโรงเรียนในสามสามปีไม่ผมอยู่เนี่ยสามปี
คนเดียวเลย ไม่คืออยู่คนเดียวเลย
ผมก็อยู่นอนเนี่ยบางบางตอนแรกห้องนอนอยู่นี่เลยลงยิมเนี่ยห้องห้องครูพละเก่าเนี่ย
เออ เออใช่ใช่
นอนนอนนอน
ไม่มีแอร์
ไม่มีไม่มี
ไม่มัน
ไม่ใช่ไม่มันอยากอยากนอนห้องแอร์
เออ
อยากรู้มันเป็นยังไง
เออ
ก็เลยขอไปนอนห้องห้องห้องที่ตึกยาวเพราะฉะนั้นผมนอนตึกยาวไม่เคยเจอผี
สบายไหมน้องสบายไหม
โอ้แม่งบอกไม่ถูกแล้ว หลับตั้งแต่สามสองทุ่มนี่ก็หลับแล้ว <laughs> ห้องแอร์และที่นอนมันสะอาดไง
เออ
มันมีผ้าห่มมีอะไรด้วยมีหมอนสะอาด
อืม
มีความสุขเพราะฉะนั้นผม
คือทุกอย่างสะอาดหมดยกเว้นตัวมึง
ยอมยกตัวผมเวลาอาบน้ำก็จะออกข้างหลังอาบข้างหลัง
ผมเนี่ยจะพูดเพราะดิ
เออกู
เออ
กูนอนอาบข้างหลังอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออ
ก็อยู่ด้วยกันสาม
เพราะสมัยก่อนตรงนี้มีก๊อกน้ำมีที่อาบน้ำอาบน้ำเออ
มีมีอาบที่นี่หมดนะก็ขโมยขนมกินด้วยขโมยแม่ค้าขายของไงอยากกินเป๊ปซี่อยากกินเป๊ปซี่แต่กูไม่ได้เป็นคนหัวคิดนะ
เออ
ไอ้เหี้ยเกิด
ไอ้เกิดไอ้มึงเกิด
ไอ้เกิดไอ้เกิดไอ้ดำด้วยก็จะมาเนี่ยโค้กเป๊ปซี่อะไรก็กินกินฟรีคือขโมยเขาอะไรไอ้เหี้ย
เออ
กูท่า เย็ดแม่หัดสูบบุหรี่ด้วยไอ้เหี้ยเกิดแม่งดูบุหรี่ไว้เบาเบาไฟไหม้เลยเบาไฟไหม้ใช่โคดับไฟ ไอ้ด่าไอ้ด่าเกิดไอ้ดำดูดิ
เออ
ไอ้เรื่องจริงเรื่องจริงเลยเหี้ยก็อยู่กันสามคนเหี้ยแม่โคตรลำบากแล้วกันแหละแต่ก็เธอมาว่าสมัครมาก็มีอยู่ครั้งนึงเว้ยเด็กโรงเรียนเราไม่มีเรื่อง
อืม
กูเดินออกไปนอกโรงเรียนเลยที่ตึกยาวอ่ะกูเดินออกไปแล้วกูก็เลี้ยวซ้ายออกไปทางพ่อช่าง
อืม อ่า
พูดง่ายกูจะไปเดินเล่นในตึกเกลแอร์เย็นกูจะไปเดินตึกเกล
เออ
เด็กแม่งเด็กโรงเรียนเราแม่งโดนโดนกระทืบวิ่งมา
อืม
วิ่งมาเลย มาเจอกู
เออพี่ช่วยด้วย
บ้ายังกูถามวิ่งมาไหมผมโดนเด็กโรงเรียน เหมือนเหมือนโดนโรงเรียนอื่นรังแกมา
เออ
พูดทำนองเนี้ยบอกเรียนอะไรแม่งบอกว่าน่าจะเป็นว่าอะไรวะโอรสอะไรสักอย่างลากวัด
มาไล่รถ
ลากเป็นว่าลากรถเฮียอะไรอย่างมันบอกนะลากรถลากพิษกูไม่รู้อะมันบอกเออกูบอกไปไปกูเลยไปกูเลยแล้วกูก็ถามมันว่าพวกมันกี่คนยี่สิบกว่าคนโอ้ยสัตว์
เออ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไปตามไปตามลูกบอลลงมาเลย กล้วย
มึงมึงคนเดียวตอนแรกมึงคนเดียว
คนเดียวกูนึกว่าไอ้พวกนั้นหนึ่งหรือสองคนกูสู้อยู่แล้ว
เออ
หนึ่งสองสามกูสู้ไหวมันอีกคนหนึ่ง
กี่คน
ยี่สิบกว่าคนโอ้ยสัตว์ ไอ้วิ่งวิ่งไปก่อนไปโรงเรียนไปตามลูกพันโลง โอ้ยเฮียวีรกรรมกูเฮีย
อันนี้ดีกว่า
สุด ฮะ
ตอนที่พี่ดาวคิดว่าเฮ้ยกูต้องหาที่เรียนแล้ว
โอ้ตอนนั้นแม่ง
ตัดสินใจต้องเรียนแล้ว
ไม่ตอนนั้นมีความคิดเรื่องเรื่องการศึกษานะ
ตอนแรกเล่นเล่นบอลอย่างเดียวก่อนไม่สนใจ
ไม่สนใจเฮียเลยนะ
เออเออ
มีอยู่ตอนมศห้าเนี่ย
อืม
เลี้ยงสื่อเพื่อนแม่งไปเรียนพิเศษอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นแม่งเปลี่ยนแนวความคิดแล้ว มีความรู้สึกแม่งเปลี่ยนแล้ว
กูต้องหาที่เรียนบ้างเพราะเพื่อนเรียนหมด
กูต้องเรียนหนังสือ
ต้องเรียนต่อไม่เรียนต่อไหมเออ
เออเพราะเพื่อนทุกคนแม่งบอกเรื่องมันจะพูดเรื่องเรียนกันเป็นหลักอะ
อืม
ทำให้เราแม่งความรู้สึกนึกคิดเราเปลี่ยนแล้ว
อืม
ว่าเฮ้ยแม่เราต้องเรียนหนังสือแล้ว
เออ
ต้องต้องจบปริญญาตรีเหมือนที่พวกมันไปเรียนแล้ว
อ่า
อันนี้แม่งเป็นแนวความคิดเพราะฉะนั้นไอไอเรื่องเรียนกูเลยส่งผลมาถึงลูกกูเลยนะ
เหรอ
โอ้โหส่งส่งให้ลูกเรียนเรียนเอกชนหมดเลย
เดี๋ยวก่อนเอาโตมึงก่อนโตมึงก่อน
ตัวกูก็
ปึ๊บ มึงเรียนได้ไงเนี่ยเมื่อมึงการเรียนมึงเก่งมาก
ไม่ไม่ไม่เก่งเลยที่ถ้าประกาศผลบวยเนี่ยเขาจะประกาศกูก่อนเลยเฮีย ส่วนใหญ่กูเป็นหัวแบบตัวตลกมากกว่าในห้องเรียนแต่กูก็ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดที่กูเลวร้ายแบบว่าแบบเอางี้ว่าเด็กถึงเวลาเรียนหนังสือเก่งใช่ไหม
อ่า
แต่เชื่อไหมกูไม่เคยอ่านหนังสือเรียนสอบหรือเฮียอะไรเลย
เหรอ
กูไม่เคยอ่านหนังสือสอบ
แต่สอบได้ก็สอบตามตามที่
มึงหัวดีกูตาดีอ่ะ กูเป็นคนที่อดทนมากนะกูจะไม่ออกจากห้องสอบจนฝ่าระฆังยังหมด
<laughs> ว่ากูต้องดูก่อนทุกคน
ไอ้มีบางคนอย่างพวกไอ้นิพนธ์ไอ้โกนี่แม่งมันใจร้อน
อืม
เวลาสอบไม่ได้แม่งเดินออก
อืม
เข้าใจป่ะ
เดี๋ยวดิมึงหาตกลงหาที่เรียนต่อให้ได้
หาเรียนกูก็หาที่เรียนก็คือจะเรียนตอนแรกก็ไปลงมศวแต่กูติดทีมเยาวชนไปไปแข่งฟุตบอลนะ
อืม
กลับมาไม่ได้เอ็นทราน
อืม
จริงๆแล้วใจจะเข้ามศวเลย ใจเลยใจไปไปแน่นอนแล้วว่าต้องต้องเรียนที่มศวแล้ว
อืมเพราะฉะนั้นจะเตะบอลต่อแน่นอนอ่า
ก็เรียนด้วยกะว่าเรียนมันเป็นวิชาพละไงสมัยก่อนเขาเรียกพละศึกษาใช่ป่ะ
อ่า เออ
ใจแม่งไปแล้ว
โอ้ขอพละอะไรเออ
ไปสมัครเรียบร้อยหมดแล้ว
เออ
คือทุกคนแม่งเอ็นทานอะไรเราดูในห้องแม่งทำแล้ว
เออ
แม่งบอกแล้วดำมึงกูต้องตามเพื่อนแล้วเออเพื่อนเลยกูเรียนไม่เก่งเว้ยเฮียกูต้องไปเรียนพละดีกว่า
เออ
อ่าก็ไปไปแต่ปรากฏว่าติดทีมเยาวชนไป
อ๋อไม่
ไอ้เหี้ยแข่งไม่ได้กลับกลับไม่ได้มาสอบเอ็นทาน
ไม่ทันกลับมาไม่ทันเออ
เออ ก็เลยมาที่ทำไงดีวะก็หยุดพักสักพักก็ตั้งสติก็นอนโรงเรียนอยู่ยังอยู่โรงเรียน <laughs> ไปไหนไม่ได้ยังอยู่ยังอยู่โรงเรียนเฮียว่าเรียนยังเรียนไม่จบ
เออ
ยังเรียนไม่จบก็เฮียทำไงดีวะแต่ต้องพยายามหาดิ้นรนเรียนให้ได้อะ
อืม
อันดับแรกก็ขึ้นไปพบครูก่อน
อืม
ว่าจะขอประกาศนียบัตร ไปพบที่ห้องข้างบนนะเมื่อก่อนอยู่ชั้นสองนะ
เออ
ก็ขึ้นไป ขึ้นไปเล่นฟาร์มซื่อของเราอาจารย์เขาบอกว่าเธอยังไม่รู้เหรอเธอยังไม่จบ
ให้ไม่ได้ไม่ออกเออ
ยังไม่จบก็ก็เรียนเรียนมาอีกพักก็ไม่บอกใครก็แอบมามั่งมามั่งไม่มามั่งอะไรเงี้ยมาก็พยายามมาสองสามวิชาก็ก็ก็พยายามมาสอบผ่านนะ
อืม
พอผ่านก็ตั้งหลักเลยก็ไปเรียนเล่นตอนนั้นไปเล่นท่าเรือแล้ว ก็ขอคำแนะนำเขาเขาบอกคือท่าเรือเขาดีนะโค้ชเขาดีเขาอยากให้เด็กเรียนทุกคนนะแต่มีหลายคนไม่ยอมเรียนหนังสือ
อืม
มันก็จบแค่มสามอะไรเนี่ยก็ไปทำงานลูกจ้างธรรมดาเราต้องเรียนปริญญาตรีได้
อืม
ก็เลยไปเรียนที่วิทยาลัยครูบ้านเด็ด
อืม
ครูก็
แล้วตอนแรกจะไปจะไปมอกรุงเทพก่อนนี่เหรอ
กลับไปกรุงเทพครูเขาบอกเออพี่พี่เขาบอกเราอย่าไป มึงไม่จบถามข้างตรง มีลอกได้บ้างเปล่า เพราะพี่พี่เขาจบมกรุงเทพก็ถามข้างตรงอ่ะพี่ลอกกันได้เปล่าเฮ้ยยากไม่ได้หรอกแม่งต้องเรียนแบบยากมากเลยงั้น
เออ มึงอย่ามาเลย
พี่พี่หาที่ใหม่เถอะ พี่หาที่ใหม่ก็เลยพี่ก็เลยแนะนำว่าไปเรียนวิทยาลัยคือเขาบอกไปเรียนวิทยาลัยครูเขามีแบบเหมือนเราเข้าไปเข้าไปเรียนแล้วเขาเช็คชื่อ
เออ
เช็คชื่ออันนี้ไม่ได้ดูถูกสถาบันเขาเช็คชื่อ นับ
มีมีมีเวลาเข้าเข้าเรียนด้วยเออมีมีคะแนนให้ด้วยเออ
เข้ามีเวลา มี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 เข้าเรียนเท่าไหร่เท่าไหร่มี
ใครแนะนำให้ให้ไปพระสมเด็จ
คุณเจษฎาพร ณ พัทลุง
อ๋อ
เขาเป็นศิษย์เก่าบ้านเด็ดนะเมื่อก่อนเขาเป็นนักฟุตบอลเนี่ยแกบอกให้ไปเรียนวิทยาลัยครูบ้านเด็ด
อืม ต้องไปที่นี่
ไอ้ดำมึงไป
แล้วได้เตะบอลด้วยเพราะตอนนั้นตอนสมเด็จก็บอลโอเค
เขาหาเลยเขาหานักฟุตบอลแล้วปีนั้นปีที่เราล้มทีมวิทยาลัยครูจันทร์เกษมเป็นปีแรกเลยชนะเลิศกีฬาเขตครูเนี่ยพวกพี่โสภิตพวกไอ้เกียรติฟองเพชรพวกอะไรเนี่ย
อ่า อ่า อืม
เราชนะปีนั้นวิทยุสวัสดีปีชากิจบุญพวกเนี้ยเราโค่นืแชมป์เลยอ่ะโค่นปีนั้นโค่นได้เลย
อืม อ ม บอลสมเด็จต้องต้องการตัวพี่ดำแน่นอน
เขาเอานักฟุตบอลนะเขาเอาอ่ะแต่ตอนนั้นไปมีมีท่าเรือไปสองคนมีผมกับนักกุลวัฒนาเขินขันไง
เอาละ อืม อืม
สองคนเองไปสองคน
ปึ๊บ ได้เรียนแน่นอนเอาแล้วถึงปุ๊บเปิดเทอมวันแรก
ไอ้เหี้ยแค่วันสอบกูลืมวันสอบไปสอบบ่าย โคตรเหี้ยเลยความเหี้ยของกูจริง แม่งกูก็แข่งบอลอยู่ฟุตบอลพระประแดงครับแม่งกำลังรุ่งเรืองตอนนั้นเขาเล่นให้ทีมเอราวัณสิงห์ทอเหี้ยมีพวกฤทธิ์รุ่นพี่สูงหลาบอะไรพวกเนี้ยก็ไปกับเขาดีว่าสิงห์สวัสดิ์ด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้กิติพรน้องร้องมาตามบอกว่าเฮ้ยดำมึงไม่ไปสอบเนี่ย
เอ้า
เจ็ดแม่กูลืมสัตว์ ออกเปลี่ยนตัวออกมาสอบ
เอ้าอ๋อแข่งแข่งอยู่
ใช่
แล้วปีนตัวมาสอบ
มาสอบเลยมาสอบ ไอสัตว์แล้วมาสอบวิชาเดียวเลยนะไอสัตว์คณิตศาสตร์ ซึ่งกูไม่เคยอยู่สูงหลาไม่เคยเรียนคณิตศาสตร์แล้วกูสอบคณิตศาสตร์มึงนึกภาพเลยไอ้เหี้ยก็ติดแต่ติดสำรอง
เออ
เขาประกาศผลว่าติดสำรองก็มาเรียน
ก็ก็ยังดีก็ยังดียังดีเออ
เขาก็เขาก็เรียกมาสัมภาษณ์อะไรตามปกติแหละก็ให้ทุน
เออ
ทุนนักกีฬา
นักกีฬาอ่า
เออทุนด้วยเหมือนสวนกุหลาบได้ทุนนะ ผมอยู่สวนกุหลาบได้ทุน
อืม
เรียนดีแต่ยากจน กูเรียนดีตรงไหนวะไอ้เหี้ยเอาจริงๆนะเป็นทุนของ โหเป็นพวกคุณอย่างมากเลยได้อาจารย์สุโขต้องยกเป็นคนขอให้
อืม
เป็นใน นายแพทย์จากอเมริกา เขาเป็นคลินิกอยู่ที่อเมริกา ทุนเนี้ย ได้ทุนเดียว
อืม เอาเลยดำได้
ได้คนเดียว
โอ้โห
สองปีได้ทุนเดียวคนเดียว
เป็นนักเรียนที่เรียนดีมาก
เรียนดีมากเลยกูอายคำว่าเรียนดีถ้ามันตัดเอายากจนน่าดีกว่าเฮียไม่มีคำหน้ามันมีมันมีคำว่าเรียนดีไง
เออ
มันมีไม่มัน <laughs> มันมีเรียนดีแล้วยากจน
เออ
โหต้องห้าพันนะเงินเมื่อก่อนลองคิดดูดิ ห้าพันบาทก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปให้แม่ที่บ้านนอกเลย
เออ อืม
ก็ไปเรียนอันนี้เล่าถึงบ้านเด็กก็เข้าเรียนได้แล้ว
อืมเอาละ
ทีนี้พอเข้าเรียนวันแบบวันแรกเลย
เออ
วิชาแรกเลยวิชาครูเลยก็ไม่รู้จำไม่ได้เป็นวิชาวิชาเรียนของครูอาจารย์ผู้หญิงแม่งมาถึงเลยก็ให้แนะนำตัวทีละคน
เออ
โอ้โหเสือกไอ้แม่ที่นั่งเต็ม ไอ้เหี้ยเข้ามาทีหลังต่างแล้วไอ้เหี้ยเหลือโต๊ะหน้าอยู่สี่โต๊ะเอาแล้วที่กูไอ้เหี้ยสิ่งนั่งโต๊ะหน้าเลยก็นั่งกัดฟันก็นั่งเฉยนั่งคนเดียว นั่งคนเดียวเขาไอ้เหี้ยครูมาถึงชี้เลยเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวทีละคนนะคะ
เอาไปทำเนียมแน่นอนวันแรกเออใช่ใช่ใช่
แนะนำตัว ผมชื่อไตรรงค์สวนมาลัย
โดนคนแรกเลย
คนแรกเลยเหี้ยคนแรกเลยปากประตูออกมาเข้าถึงโต๊ะกูนั่งเลยแล้วตรงเข้าโต๊ะกูเอาช่วยแนะนำตัวทีละคนเลยโหหน้าตาขมึงนะ เหี้ย ผมชื่อ ไตรรงค์สวนมาลัยครับ จบจากโรงเรียน suankularb วิทยาลัยครับ ครูเขามองตีน มองหน้า แล้วก็มองตีนแล้วก็มองหน้าเธอคง suankularb ปลายแถวนะ เหี้ย จริงนะโอ้โหเหี้ยนึกในใจเหี้ยครูแม่งรู้ได้ไง นึกในใจไอ้เหี้ยครูแม่งรู้ได้ไงวะ
ไม่แล้วเขาพูดกระซิบกระซิบหรือว่า
โอ้โหเล่นทั้งห้องเลย ไอ้เหี้ยเล่นแล้วดังเลยเล่นทั้งห้องเลยเหี้ยเล่นกูทั้งห้องอ่ะไอ้เหี้ยตั้งนั้นมา เขาก็เรียกกูดำสวนดำสวนดำสวนไอ้เหี้ย กูจังไรจริงๆเลยไอ้เหี้ยจริงนะโอ้โหไอ้เหี้ย
ทำไมหน้าตาก็ดีเรียนก็เก่ง
โอ้โหอย่าพูดว่า
แล้วคุณไปแถวนี้
แต่ สีเรียนครูแม่งบอกตรงนะสวนกุหลาบแม่งกูบอกตรงนะเด็กสวนกุหลาบไปเรียนแม่งเป็นเลิศตีอ่ะ กูก็เรียนไปเรื่อยเนี่ยบางเข้าบางทีก็เข้า
แต่เตะเน้นเตะบอลมากกว่าใช่ไหม
โอ้ตอนนั้นเอ้ยเข้าใจแล้วว่าต้องเรียนเว้ย
ยังเตะบอล
เริ่มเริ่มสนใจเรื่องการเรียนแล้วเริ่มเข้าห้องเรียนเริ่มอ่านหนังสือแล้ว
อืม อืมเริ่มต้องต้องจบให้ได้แล้วต้องมีอะไร
เริ่มแบบ ต้องเอาแล้วก็จบปริญญาตรีครูไปอะไรครูแบบเด็ดเลย
อ่าก็เลยผ่านมาถึงลูกว่า
โอ้โหตอนนี้กูลูกกูทุกคนเลยเน้นเรียนหนังสือมาลูกกูสอบเข้าอะไรได้เองหมดเลย
ลูกต้อง อืม
แม่งไปเรียนสอบเข้าสตรีสมุทรปราการอะไรเองหมดเลยแม่งส่งมันไปเรียนโรงเรียนดีๆโรงเรียนสตรีวิทยาที่ค่าเทอมแม่งแพงมากที่ปากน้ำมาเบอร์หนึ่งเลยนะ อ่ะพยายาม
เพราะเราเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมึงต้องจบ
รู้ไง จากสวนกุหลาบไงจาก suankularb แม่งรู้แนวทางเรื่องการศึกษามันสำคัญ
มันต้องมี อืม
เพราะฉะนั้นลูกเราอยากให้ได้เปรียบคนหรืออะไรเงี้ยนะต้องต้องต้องเรื่องนี้มันถึงจะช่วยได้แล้วไม่ให้เล่นกีฬาทั้งที่แม่งเป็นนักวิ่งนะวิ่งดีมากไม่ให้เล่นเลย
งั้นเลย
ไม่ให้เล่นเลย
เน้นเรียนอย่างเดียวก่อน
ไม่ให้เลย ไม่มีใครเล่นกีฬา
ไม่นึกถึงตัวเองตัวเองอยากเล่นบอล
ไม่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 เลิกเลิกเลิกไม่เอาเลย
ไม่ไม่เอาใจตัวเองไปใส่ไว้
ไม่ไม่ไม่
ลูกไม่เหมือนเรา
ไม่ครูมาขอด้วยไม่ให้
เฮ้ย
จริง
เฮ้ย
จริง
อ่ะสมมติถ้าย้อนกลับไปอ่ะครูมาขอมึงให้ไปเล่นเล่นบอลแล้วพ่อไม่ให้เล่นมึงเสียใจไหม
กูอยากเรียนเรียน
ไม่ตัวมึงเองนี่
อยากเรียน
ตอนนู้นนี่
ต
ตอนอยู่สวนเนี่ย
อยากเรียนนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เห็นเพื่อนแล้วอิจฉา
อื
เฮ้ยจริงแก้ว
ม
แม่งมีความรู้สึกเลยอย่างมึงไปสอบจุฬาเลยแม่ง เวลาที่เราคุยกับใครสักคนแบบว่าโหแม่งเพื่อนกูแม่งจบธรรมศาสตร์จุฬาโหแบบ แล้วลูกกูแม่งสอบเอ็นทรานซ์แม่งติดบบูรพาอะไรพวกนี้นะ
อืม
คือไม่ต้องไปเอ็นทรานซ์เลยแม่งสอบติดเหมือนโควต้าจากสมุทรปราการไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นพยาบาลอะไรกูเลยสบายแล้ว แล้วการศึกษาแม่งกูไม่เอาเลย กีฬาไม่ให้เล่นเลย หลานกูคนเล็กก็แม่งตีแบดโคตรเก่งเลย
อืม
ร่างกายอะไรแม่งดีมากกระโดด sprint แม่ง jumping ตีตบได้หมดเลย
จะเรียนก่อน
แม่งโค้ชมาขอแล้วกูไม่ให้
<laughs> โอ้โห
กูไม่ให้กูบอกไม่ให้แต่ไปเล่นไปเรียนเนี้ยยอมเสียตังค์ไปเรียนตีแบดตีอะไรได้หมด
อืม
แต่ถ้าให้เป็นนักกีฬาไม่เอา
คือไม่ให้เน้นอย่างเดียว
ไม่ให้เลยไม่ให้เล่นกีฬาด้วย
โอ้โหใจร้ายว่ะ
จริง ลูกสาวกูไอ้เชื่อป่ะแม่งวิ่งน่ะเฮียวิ่งสองร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรลูกสาวกูคนโตอ่ะแม่งช่วงโคตรสวยเลยอ่ะ
เออ
วิ่งเนี่ยแม่งนำนำม้วนเดียวจบสตาร์ทมันนำม้วนเดียวจบเลยแม่งนำกีฬาโรงเรียนเอกชนแม่งวิ่งนำแบบ
ถ้าหนับหนุนเป็นนักทีมชาติแน่นอน
กูมั่นใจอ่ะ
เออแต่มึงไม่เอา
แต่กูรู้ว่าเส้นทางปลายทางชีวิตมันไม่ไม่ดีเหมือนเดิม
อ๋อ
คือจังหวะนักกีฬาอย่างนักฟุตบอลเนี่ยนะบอกให้เลยสิบแปดคนเนี่ยโอกาสที่ติดทีมชาติแม่งก็น้อย บางจังหวะชีวิตอย่างกูเนี่ยบาดเจ็บหนักเนี่ยดูดิ
โอ้ไม่มีทางจบข่าวเลยเออ
แม่งก็จบข่าวเลยท่าเรือแม่งกำลังขึ้นเลยนะ กูเล่นถ้วยขอแล้วนะกูมาเร็วมากเลยนะขึ้นขึ้นก็เอาสมัยที่กูเล่นประตูชวัฒน์พรหมมันอ่ะ
อืม โอ้โหแล้ว
โอ้เซนเตอร์ฮาล์ฟสุรศักดิ์ตันทดิลกอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เชี่ย แม่งสมพรจันยาพิสูจน์ที่กูเล่นน่ะ
อืม
ระดับเพราะว่าแบบโอ้โหแบบ
คือถ้ามึงต่อไปมึงยาวแน่นอน
ก็ใช่ก็แบบเข่าแม่งเจ็บมันเล่นไม่ได้ต้องเลิกเล่นอายุแค่
ใช่ไหม อ่า นักกีฬามันจะมีอายุขัยของของมัน
มันไม่แค่อายุขัย จังหวะ
ของของความเสี่ยงไงมันมีความเสี่ยง
ใช่ความเสี่ยงมันสูงแล้วกูก็ประเภท
เออ แล้วอย่างมึงเนี่ยตัวล่อเป้าใครใครก็อยากถีบมึง
ตัวเฮี้ยเลยเออ แม่งกูตัวจุดชนวนเลย
เพื่อน เพื่อนเตะบอลด้วยกันทีมด้วยกันยังอยากกระทืบมันเลย ไม่นับว่าคนอื่นจะอยากกระทืบขนาดไหน
กูหลังสุดนะกูไปเล่นบอลอาวุโสเว้ย กูเล่นไปเล่นที่ฉะเชิงเทรา คนดูแม่งตะโกนด่า กูไปเล่นที่บางบ่อคนดูแม่งคนดูแม่งตะโกนด่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้คุ้ยไอ้เบอร์เจ็ดไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะ
บอล กูก็เล่นนะสไตล์ไม่สไตล์กูอยู่แล้วประเภทแบบบูล้างผลาญอยู่แล้ว
มึงตัวยิงเหรอหรือไง อ๋อ
บอลออกข้าง บอลออกข้างกูก็เดินไปเก็บบอลแม่งก็ด่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูฟ้าบอลนะเตะยัดคนดูเลย กูเตะใส่อาจารย์ไอ้สัตว์ทีนี้ไม่ต้องกันแล้วไม่ต้องกันแล้วแม่งมา กูก็ตั้งการอย่างเดียวเลยไอ้ไอ้พวกนักบอลก็วิ่งใช่ไหม โอ้ยเหี้ยที่ผายเหี้ย แม่งสติ
ถอดเสื้อหนีป่ะ
ไม่ถอดดิเหี้ยสติสติแตกแล้วทีนี้เหี้ยบ้าเลือดแม่งด่าเหี้ยข้างสนาม
อ๋อ
ไอ้ถ่ายด่าพี่สนกูก็ตัว
<laughs>
ไอ้เหี้ยเมื่อก่อนกูยิงคู่ไอ้ชายทัพเพิ่มนะ
เหรอ
ไปเล่นที่ตราดสัตว์แม่งโดนหนังกระติกยิงตลอดเกมเลย ที่แรกกูว่าเหี้ยเลยเหี้ย กูเหี้ยอะไรวะ แบบแม่งยิงอยู่ยิงจนไม่มีสมาธิไอ้เหี้ย แม่งยิงแต่กูก็เอากับแม่งทุกทีเหมือนกันเหี้ย ก็เหมือนเล่นกับสวนหลานป่ะกูไม่เคยกลัวใครเลยเหี้ยกูเล่นกูไม่กลัวใครจันหงจันหนุนไอ้เหี้ยกูไม่กลัวใครงั้นนะ
เออ
แต่เล่นบอลเราก็เล่นนะเล่นนะแล้วก็เล่นก็ไปเล่นท่าเรือก็เล่นนานแล้วก็ทำตอนนั้นพอพอจบปริญญาตรีปั๊บ
อืม
พอเริ่มกายแม่งเริ่มบาดเจ็บ
วันที่รับปริญญาเป็นไงโอ้โหแม่งตัวใหญ่นะ
โอ้โหเหี้ย แม่ง
ตัวพองนะบอกทั้งบอกทั้งบ้านเลยป่ะทั้งหมู่บ้านเลยป่ะ
โอ้โหเหี้ยคนแม่งฮือฮานะนึกไม่ถึงนะ
คนมีเนี่ยเออกูไม่เชื่อมึงจะ
ใช่แม่ง
คิดอย่างนี้ได้เออ
แม่งก็คนแม่งก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเหี้ยแม่งเรียนจบได้ไงวะ
ไม่คิดจะเรียนคิดจะเรียนต่อสู้จนจบได้ยังไงเออโตมันน่าจะไปกีฬาไง
แล้ว ไม่อันนั้นกูกูส่งตัวเองด้วยนะ ค่าทงค่าเทอมกูออกเองหมดนะ
เตะคือหาเงินเตะบอลมาเรียน
ก็ตอนนั้นได้ได้ได้ลูกจ้างที่ท่าเรือด้วยบาทละสี่สิบแปดบาท
อ๋อ
แล้ววันละสี่สิบแปดสมัยก่อนถือว่าเป็นค่าแรงขั้นต่ำไง
อ่า
อยู่โกดังหก ท่าเรือก็ช่วยให้เป็น
มึงทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียน
ทำ ทำงานทำงาน
เฮ้ย
ทำงานแต่ไม่ต้องทำทุกวันพฤหัสไปรับเงิน ทุกวันพฤหัสเนี่ยไปรับไปรับเงินไปรับเงินที่ท่าเรือเป็นเหมือนนักบอลอาชีพมันแหละ เขาให้วันละสี่สิบแปดบาท
เออ
อยู่กองยกขนสินค้าแต่ไม่ต้องทำนะ ไม่ต้องทำคือทุกวันพฤหัสก็ไปเซ็นชื่อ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 
เฮ้ยกัน ชีวิตพี่ดำนี่ ไม่เคยมีใครรู้นะเพราะมึงไม่เคยเล่าใครฟังเลยใช่ไหม
จริง แล้ว แล้วตอนนี้กูโชคดี กูไปเล่นบอลให้สมุทรปราการกับจานโขเนี่ย
อืม
เข้าตาโรงงานด้วย ไปเข้าตาโรงงานมันเป็นโรงงานทอผ้า
อืม อืม
ชื่อเอราวัณสิ่งทอ แล้วเมื่อเออมีรุ่นพี่สูงกุหลาบอยู่นั้นอยู่แล้ว สองคน พี่ ชูชีพเสรีรัตน์รุ่น
อืม
รุ่นแปด แปดห้าไงเนี่ย นักบอลนะ ช่วยก่อท่าเรือ แล้วก็มีพี่ฤทธิ์ชมน้อยด้วย
อืม เออ
พี่ฤทธิ์เขาเป็นคนสวน มีหน้าที่สนามรดน้ำต้นไม้ กูก็ไปเป็นคนสวนอยู่กับพี่ฤทธิ์ได้อีกวันละสี่สิบแปดบาท
อ
คือรับืท่าเรือด้วยรับที่เอราวัณด้วยแต่อยู่ที่เอราวัณเนี่ยไอโรงงานเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็นพนักงานโรงงานใช่ไหมก็มีสิทธิ์เล่นบอลฟุตบอลอุตสาหกรรม
ม โอ้โห
ไม่มีใครสู้เลยเพราะว่าของเราแม่ง
ตัวนักนักบอลอยู่เยอะเลย
ไม่ ทวีลักษณ์สิทธิพูนทองฤทธิ์ชมน้อยชูชีพเสรีรัตน์บัณฑิตโสตโยธิน
โอ้โห
นักบอลระดับ
และเฮียดำ
กูด้วยอะด้วยเฮียแล้วยังมีประกิตโคจถิตแม่งตัวดีเลยแบบราชประชากับท่าเรือผสมกันอดุลนินทิลัง
โอ้โห เหมือนทั้งทั้งทีมอยู่นั่นแหละ
ก็แม่งเกือบทีมชาติครึ่งทีมไอ้เฮีย
<laughs> ใช่ไงก็ใช่ไง
แม่งก็เอามาเล่นบอลอุตสาหกรรมแล้วก็ชนะเลิศอุตสาหกรรมทุกปีอ่ะ ก็ทำงานก็ทำงานที่นั่นนะจนมันมีเรื่อง
อืม
พี่แดงเจ้าของทีมอะนะแกโดนคดีจ้างวานฆ่าญี่ปุ่นแม่งถูกยิงอ่ะพอแกออกกูก็ต้องออก
อ้าว เราไปยิงด้วยเขาเหรอ
กูไม่ได้ยิงกูเป็นลูกน้องเขา
อ๋อ
คือแผนกแกดูแลอยู่ไงพอพอแกออกแม่ง
อ๋อ
ญี่ปุ่นนั่งอยู่แม่งโดนยิงเขากลางหน้าอกเลย ก็เลยมีเรื่องมีราวแล้วพี่เขาเอาพี่แดงออก
อืม ชีวิตฟุตบอลที่นั่นก็จบปิดกัน
ก็จบก็ไม่ทำอะไรก็ไปอยู่ท่าเรืองั้นก็กินลูกจ้างท่าเรือแต่ก็ เบิร์นก็ไปทำงาน ไอ
ยังซึ่งยังเรียนอยู่
ตอนนั้นเรียนนะเรียนอยู่ด้วย
ขยันว่ะ
เรียนด้วยเรียนก็ไปเรียนทุกวัน
เอาวันที่รับปริญญาเนี่ย
โอ้โห
ยกมาทั้งหมู่บ้านไหม
ก็มามาหมดก็หมดเหมือนกันไอ้เหี้ยคนนอกสักราชเหี้ยก็ไม่มาหนวกหูชิบหายเลยเหี้ยบอกไม่ต้องมาไม่ต้องมากูก็อายคนเหี้ยก็มาก็ไปรับสมัยก่อนเขารับที่นี่นะสวนองุ่นตรงนี้เออไม่ได้รับแบบที่เขาไปรับกันนะ
เพียงพร เออเดี๋ยว
โอ้โห
แล้วอาจารย์คนที่ว่ามึงเด็กเด็กสวนปลายแถวเนี่ยวันที่มึงจบเนี่ยเขาเขาเดินมาหาไหม
เขาก็ยังกูเจอเขานะยังเจอกันอยู่นะ แต่กูก็อายเขาเหมือนกันเหี้ย มันแกแต่ไม่พอใจตอนแกมองตีนยันหัว ไอ้เหี้ยแต่แกก็รู้นะว่ากูส่งกุหลาบไปแถวมันก็รู้เลยนะเพราะกูคิดว่าคนคงไม่มาวิไลครูหรอกนะใช่ป่ะ
เฮ้ยสุขลาบเรียนครูก็มีไอ้เพชรก็เรียน
มีใช่ไหม ไอ้ไอ้เพชรแต่กูเจอมันนะเจอกูเจอไอ้เพชรตอนที่กูไปแข่งกีฬากีฬาครูจันเกษมไอ้เพชรเดินมาหา
เออ จันเกษมเออ อืม
กูยังถ่ายเพชรมึงไม่ทำไมมึงไม่เล่นไม่เล่นบอลเหรอไอ้เพชรบอกไม่เล่น
<laughs>
ไอ้เพชรก็เรียนเอกอังกฤษมันบอกกูยังจำได้ก็เจอที่จันเกษมอ่ะ
เออเออ เออ
เออกีฬาครูแต่ไอ้เพชรไม่เล่นบอล มันไม่เล่นมันมาเรียนหนังสือ
แขนตอนนั้นแขนมันเพิ่งหายใหม่ๆแขนมันหักแขนมันหักอืม
เออมันมันไม่ได้เล่นเลยสองปีสามปีสี่ปี ก็ก็เล่นอยู่เงี้ยก็วนเวียนเราจนไปทำงานบริษัทญี่ปุ่นนะ ทำงานญี่ปุ่นทำงานญี่ปุ่นทำงานญี่ปุ่นบริษัทญี่ปุ่นก็อยู่ญี่ปุ่นยี่สิบหกปีเต็มเลย
อืม
จนเกษียณเลย ก็ใช้ชีวิตอยู่ปากน้ำเพื่อมากำลังเจริญไง
เอาละครับเอ่ออันนี้พูดยาวเยอะไม่ได้เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นความลับ
เดี๋ยวพี่ดำจะเดือดร้อน
เออนั่นแหละนั่นแหละโอเคโอเคก็
เอาละไม่เป็นไร
ขำๆ
ก็วันนี้ขอบคุณเดี๋ยวทางนี้ ขอบคุณพี่ดำมากที่เล่าเล่าเรื่องราวที่
ฮะ
ไม่คิดว่ามึงไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
ก็ก็ไม่ค่อยค่อยละ
แล้วไอไอเดียที่ว่าเฮ้ยกูต้องเรียนให้จบให้ได้เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนเรียนจบ
มาจากใช่ใช่ใช่เพราะในห้องทุกคนแม่งตั้งใจไปมหาลัยอันนี้เป็นความคิดตั้งแต่ เทอมแรกแล้วพอเทอมที่สองแล้วแม่งคิดแล้ว
ไม่เพราะทุกคนจะมองไอ้ดำว่า มึงโวยวายตัวฮา
อืม
ตัวไม่ได้เรื่องว่าในรุ่นsuankularb
เออ
รุ่นปลายแถวจริงๆอ่า
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าใครรู้ว่าสิ่งบางอย่างที่
คิดคิด
เฮ้ยอันนี้มันมันเด็กsuankularb หลายคนไม่คิดด้วย
คิดเฮีย
เด็กหลายคนไม่คิด
มันถูกบีบในสังคมทางการศึกษา
มันไม่คิดเนี่ยว่ามึงต้องเรียนให้เก่งก่อนมึงไม่ไม่ใช่มึงต้องเรียนให้ได้มึงต้องเรียนให้จบ
ต้องเรียนต้องพยายาม
มึงคิดได้มึงเก่ง
กูเขียวพยายามมากกูพยายามมากเพราะกูเรียนไม่เก่ง
อันนี้กู อันนี้ ขนลุกจากใจว่าเฮ้ยพี่ดำคิดตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ลามแค่ตัวเองลามถึงลูกเลยว่า
กูคิด คิด
มึงห้ามไปเล่นกีฬา
ไม่เอา
มึงอย่าไปนู้นมึงต้องเรียนให้จบก่อน
แล้วไปเรียนพิเศษทุกคน
แล้วมึงอยากเรียนตรงไหนกู
กวดวิชา
กูมีหน้าที่
ให้เรียนยอม
หาเงิน
ได้คนโตก็ทำงานแบงก์ คนเล็กก็เป็นพยาบาล
เห็นไหมหน้าเฮียโทษหน้า หน้าอย่างนี้ยังคิดถึงว่าการศึกษามันสำคัญก็เหมือน
โอ้
suankularb ไง
ต้องขอบคุณที่นี่มากกว่าโอ้
ใช่ไหม เพราะที่นี่สร้างมาเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เรียนและไปรับใช้ชาติ
แม่งเรียน ไอ้คิดเอาวิชาพละกูไม่ได้กอขอไม่ได้กอนะไอ้เหี้ยกูได้แค่คอเอง ไอ้เหี้ยขนาดครูที่ปรึกษายังถามเธอเรียนพละภาษาอะไรยังเดินเธอยังได้ไม่ได้เพราะที่นี่แม่งไม่ไม่เขาไม่มีหน้าอินไม่มีการช่วยไม่มีไม่มีไม่มีเฮียมึงต้องมึงต้องช่วยตัวเองมึงต้องขวนขวายมึงอย่ามาฝังว่ามึงจะครูแล้วช่วยมึง
อืม ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ไม่จริงไม่จริงก็กูเรียนซอฟต์บอลกับอาจารย์สุรินทร์กูยังไม่ได้คะแนนเต็มเลยเฮียเขาขว้างขว้างไปขว้างมายังไม่ให้กูเลย
ก็แล้ว
ไอ้ขว้างที่ไอ้ลูกบอลแล้วก็มีไอ้มือจับ
เออมีเออถุงมือถุงมือเออ
กูยังได้คอควายเลยกูไม่ได้คะแนน ไอ้เหี้ยใครเป็นนักบอลนะ ไม่ช่วย มึงต้องมาเรียน
อืม
มึงต้องตั้งใจเรียนมึงต้องสอบให้ผ่าน
อืม อืม
นี่คือที่นี่
ด้วยตัวเองด้วยตัวเอง
ใช่เขาถึงเก่งไง ไม่มีช่วยกูมาอยู่นี่ไม่เคยเคยมีใครช่วยกูเลย
มีแต่ช่วยเรื่องที่อยู่
ที่อยู่ก็เสือกอาศัยก็อยู่เขาไม่ให้อยู่หรอกไอ้เหี้ย
ให้ ก็ให้ให้ให้อยู่ไงให้อยู่ไงแต่ห้องห้องแอร์
เขาก็อยู่ให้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 อยู่
work มากนะ
โอ้กูชอบมากเลยยังจำมาที่นี่แหละกูเดินผ่านห้องทุกทีเลยเป็นห้องที่กูชอบที่สุดแล้วกูไม่เคยกลัวผีอยู่นี่ไม่เคยเจอผีเลย ไม่เคยสองยามตีหนึ่งกูเดินไม่เคยเจอผีเลย
อืม
กูไม่รู้ว่าผีอยู่ไหนมันกูเดินอยู่หมดอะตึกบนข้างบนลมเย็นกูไปนอนเล่นบนระเบียงตอนกลางคืนเดินไปเดินมาลมแม่งเย็นมากเมื่อก่อนลมแม่งเย็นมาก
โอ้แน่นอนแน่นอน
โอ้โหนอนบนระเบียงแม่งโคตรมีความสุขเลยเฮียกูเดินขึ้นลงไปดูดนตรีเขามาพวกแจ๊สเชียร์เฮียอะไรกูเสือกแม่งทุกห้องอะ
อืม
เขารู้จักกูหมดอะเฮีย แม่
เอาละครับก็วันนี้ เป็นเรื่องเล็กน้อยเดี๋ยววันหลังผมเชื่อว่าพี่ดำมีเรื่องราวอีกเยอะที่
อ่า
จะเล่าให้ฟัง
มีโคตรเยอะเลย
เฮฮาบรรดาเราวันนี้ก็นะ
มี อืม
เดี๋ยวจะพาว่าวันไหน วันที่พี่ดำไปตีกะหรี่วันแรกเอาวันนี้อย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่า
มีมีมี อยู่ที่นี่ที่นี่แหละที่นี่แหละกระเทยกระเทย
อย่าเพิ่งเล่าดิ
เออได้
มันล่อกระเทยยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าถ้าอยากชมฟังเรื่องพี่ดำ ต้องเล่นตีกระเทยเนี่ยมึงตีเขาหรือเขาตีมึง
มึงเดินประตูนี้ไอ้เหี้ยใต้แบบอยู่สะพานพุทธนี้
เดินผ่าน
เขามีประกวดร้องเพลงไอ้เหี้ยประกวดดนตรีเออได้ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่า มาเล่าคลิปหน้าเล่าคลิปหน้า
เออได้ได้ได้
คลิปหน้าจะฟังพี่ดำตีตีกะหรี่โดนกระเทยล่อเดี๋ยวเฮ้ยโดนกระเทยล่อเลยล่อกระเทย
ได้ได้ได้ กระเทยล่อกู
เอาละครับพบกันใหม่คลิปหน้า
โอเคโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ ให้กันให้รู้ทั่วทั้งโลกเลยว่าเดี๋ยวคราวหน้าดูพี่ดำกัน
ได้ได้
สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเด่น